โอ้ยไอ้บ้า ไอ้บ้า คุยมาในมานี่ครับเร็วครับเร็ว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  เร็ว นี่ไง นี่ไง ไอ้สัตว์ มึงสวนกูดิไอ้เหี้ยมึงหลบเป็นอย่างเดียวไงไอ้สัตว์เอามีดมาปะเนี่ยฮะมึงโง่จังวะไอ้เหี้ยเล่น
เยอะยาววิ่งหมด เออ
นี่กลางปี
เจี๊ยบ
เออ
พ่อมึงใครจะไปฟันมึงโดนไอ้เหี้ยยัดแม่ล่องหนอยู่งั้นน่ะ
ไอ้ลูกเจี๊ยบ พี่ชอบเหรอไอ้ลูกเจี๊ยบ
เอาโง่อีกลองโง่เหี้ยอะไร
เว็บบน
วันนี้แรปด่ามึงในจังหวะสายย่อถ้าให้เทียบความห่างเรามีกันหลายข้อมึงมาขายเพื่อนขายแม่ขายพ่อจะไปอยู่อีกกี่สังคมก็ไม่มีใครที่ไหนชอบเดี๋ยวมึงโดนกูเชือดเปื้อนเสาบ้านอย่ามายั่วให้เดือดเลือดเราพ่านชีวิตตัวเองไอ้สัตว์พวกมึงยังเอาไม่รอดอย่าเสนอมาเสือกเรื่องชาวบ้านกูจะเผยท่าแท้ไอ้หน้าแย้ก็มารอที่โตไปขี้แกก็
บูจี้นะ เอ้ยไว้ลูกมึงบูจี้กูอ่ะ
ใส่เล่นมาหรือเปล่า
เพราะว่าแม่มาสตอพ่อมึงไม่ได้ยันแน่แต่เกิดจากแค่แค่กระดอเพลงนี้เต็มตัวแชร์กูจะมาแฉกันละครเรียกคนอื่นทำยินเอาไปทิ้งแถวๆเล็บคอในออทิสติกลงตัวสแกงมันหมาขี้แพ้ยังจะเทปก่อนจะมากี่รอบมึงก็ไม่ไหวเท่านี้มันไม่มีนาให้ถ่ายพวกมึงต้องโง่ขนาดไหนถึงเชื่อคำพูดไอ้เหี้ยวอกเฮ้ยมึงไม่ใจเหรอเจอหน้าแล้วยิ้มคือไรเหรอไอสัตว์ทำเก่าปากดีแต่เสือกฟ้องแม่นี่มึงไม่อายเหรอตอนแหลไม่เล่าความจริงมึงคิดว่าคนอื่นเขาเป็นควายเหรอตอนแรกก็นึกว่าเจ๋งตกลงมึง
หลังชิบหายเลยโอ้ยปวดหลังตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ยอมไปนอนสักที
โอ
ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอเฮ้ยมึงไม่ใจเหรอเจอหน้าแล้วยิ้มคือไรเหรอไอสัตว์ทำเก่าปากดีแต่เสือกฟ้องแม่นี่มึงไม่อายเหรอตอนแหลไม่เล่าความจริงมึงคิดว่าคนอื่นเขาเป็นควายเหรอตอนแรกก็นึกว่าเจ๋งตกลงมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอ
้ เป็นเรื่องดิ <laughs>
กูให้มึงร้อยหนึ่งเอาไหมล่ะไอสัตว์เอาแว่นมึงน้องมึงมาให้กูไปบริจาคมึงบอกกูชักใยองค์กรเป็นบริษัทมึงไม่เข้าใจอะไรกันเลยติดถ้ามึงหลอกคนเข้าไปอีกแค่ชุดปกติเป็นบริการด่ากูหรือตัวเองว่าไอ้กระจอกงอกง่อยค่อยมาเจอกับกูวันที่ตัวมึงได้สอบลอกย่อยมึงเหม็นมันคลองแสบแถมยังพูดดีมากแกคำพูดมึงตอแหลแม่ไอ้ลูกอีชาติ
หวานเจี๊ยบ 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 หวานเจี๊ยบมาแล้ว ฮิว สั่งกูอยู่ใส่
มึงมาไม้ไหนกูก็กันได้หมดมึงจะทรงตบกูแต่แล้วแม่งยังไม่สดมึงเกลียดเฮียอะไรกูจะทำให้หมดให้สมกับการให้มึงเลือกให้เรื่องนี้ยังไม่จบกูตะปบต่อด้วยมุงยิงนกกูจะโทรเรียกพักพวกให้เขามาลุมกินโต๊ะพอกูเล่นด้วยหน่อยมึงก็โม้ตึงๆสันดานมึงบัดซบแม่งกระโจกพรึมพรึม
เฮ้ยมึงไม่ใจเหรอเจอหน้าแล้วยิ้มคือไรเหรอไอสัตว์ทำเก่าปากดีแต่เสือกฟ้องแม่นี่มึงไม่อายเหรอตอนแหลไม่เล่าความจริงมึงคิดว่าคนอื่นเขาเป็นควายเหรอตอนแรกก็นึกว่าเจ๋งตกลงมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอเฮ้ยมึงไม่ใจเหรอเจอหน้าแล้วยิ้มคือไรเหรอไอสัตว์ทำเก่าปากดีแต่เสือกฟ้องแม่นี่มึงไม่อายเหรอ
ใช้แสดงผู้ชายสวยเอ่อตอนพูด ใช่ไหมคนนี้ ไอ้ตัวตัวออก นี่เหรอ
สวยเป็นเพื่อนแม่คิดถึงจังเลยเสียงว่าเป็น
ตอนแหลไม่เล่าความจริงมึงคิดว่าคนอื่นเขาเป็นควายเหรอตอนแรกก็
ได้ยินได้ยินขอพูดหน่อย
โจเซฟ
นึกว่าเจ๋งตกลงมึงไม่ใช่ลูก
ย้าย
พี่ผม
ผู้ชาย
แล้วย้ายแล้ว
กูมากับเพื่อนกูทายพวกมึงต้องเคลียร์บอกมึงต้องไม่
พี่เบน พี่เบน
เอ้าทำไมอ่ะเฮีย
บอกจะ